안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาอัปเดตกันกับการจัดอันดับ สาม อันดับของ Gen ห้า ที่ในตอนนี้เนี่ยมีแฟนๆเขาแชร์กันมา นั่นก็คือ Best Selling Albums ของ Gen ห้า Girl Group บน Circle Chart นั่นเองนะครับ Top สาม สาม อันดับแรกที่ยอดขายเนี่ยปังสุดๆไปเลย มีอยู่ สอง วงด้วยกัน แต่ว่า สาม อันดับนะครับนั่นหมายความว่ามี หนึ่ง วงที่ฟาดไป สอง อันดับ เรามาดูกันดีกว่าว่าใน Top สาม ตัวตึงแห่งยอดขายของ Gen ห้า Girl Group จาก Circle Chart นั้นจะเป็นวงไหนนะครับ วงแรกอันดับที่ สาม ได้แก่ ILLIT กับอัลบั้ม Super Real Me นั่นเองทำยอดไปได้ทั้งหมดอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นหกพัน อัลบั้มนะครับบน Circle Chart มาเป็นอันดับที่ สาม กับอัลบั้มนี้ Super Real Me ที่ใครๆหลายๆคนเนี่ยชอบกันหนักมากๆเลย ไหนใครมีอัลบั้มนี้ ใครซื้ออัลบั้มนี้ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันไหนของ ILLIT Super Real Me คอมเมนต์มากันนะครับ เพราะคุณคือหนึ่งใน หกแสนเก้าหมื่นหกพัน ถ้าหากว่ามาจากทาง Circle Chart นะครับ ยังไม่หมดนะทุกคนอีก สอง อันดับเนี่ยมาก็คือ BABYMONSTER นั่นเองนะครับที่ฟาด สอง อันดับด้วยกันเลย Baemon กับอันดับที่ สอง ด้วยอัลบั้ม BABYMONSTER ที่ตัวทีเป็นเลข เจ็ด นั่นเองนะครับอัลบั้มแรกของ Baemon ที่ปล่อยออกมาทำยอดไปได้ แปดแสนหนึ่งหมื่นหกพัน บน Circle Chart ทะลุ แปดแสน ไปเลยทีเดียวกับอัลบั้มนี้ของเด็กๆอสูรแต่ว่ายังไม่หมด Baemon เนี่ยเข้ามาอีกอัลบั้มในอันดับที่ หนึ่ง ก็เป็นของ BABYMONSTER โดยยอดทั้งหมดอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่น นะครับ เก้าแสนเจ็ดหมื่น อัลบั้มบน Circle Chart ในอัลบั้ม Drip นั่นเอง อัลบั้มล่าสุดของ BABYMONSTER ที่มีเพลง title ชื่อว่า Drip แล้วก็อีกหนึ่ง นั่นก็คือ Click Clack นั่นเองนะครับ ตอนนี้อัลบั้ม Drip ฟาดอันดับที่ หนึ่ง ฝั่ง Circle Chart ของ Girl Group Gen ห้า ไปเรียบร้อยแล้วยอดขายสูงสุดเป็นเลยทีเดียว เดี๋ยวมารอดูกันว่าจะมีใครขยับอันดับหรือจะมีอะไรเนี่ยขึ้นมาแทนที่หรือเปล่า เพราะว่า Baemon เขาก็จะปล่อยอัลบั้มอีก ILLIT เองเนี่ยก็เพิ่ง comeback ด้วยนะครับ ดังนั้นน่าจะมีอะไรใหม่ๆสับๆให้เราได้ดูกันรอลุ้นนะครับว่าใน สาม อันดับนี้ของ Best Selling Albums จาก Girl Group Gen ห้า บน Circle Chart จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาแล้ว ใครมีอัลบั้มไหนไว้ในครอบครองกันบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันได้แล้วก็ร่วมยินดีให้กับ สาม อันดับ สอง วง BABYMONSTER ILLIT กันนะครับ